คนที่เราไปโค้ชด้วยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จใน way ที่เราอยากจะไปเว้ยเราก็เลยตัดสินใจโค้ชกับเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ผลลัพธ์ที่ดีบอกก่อนเลยโค้ชที่เราไปโค้ชเนี่ยชื่อ ในวงการโค้ชพัฒนาศักยภาพเนี่ยจริงๆมีอยู่นานมากแล้ว
อืม
แต่บังเอิญว่าคนที่เราไปโค้ชด้วยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จใน way ที่เราอยากจะไปเว้ยเราก็เลยตัดสินใจโค้ชกับเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างบอกก่อนเลยโค้ชที่เราไปโค้ชเนี่ยชื่อโค้ชเคท ชื่อเพจเขาก็คือว่าเคศิยาพาคุณปลดล็อกอันนี้คือโฆษณาให้เลย ต้องบอกเลยว่ารู้ไหมที่เรามาไลฟ์ติดๆทุกวันได้หรือแม้กระทั่ง ทำเพจแล้วก็ ก่อนหน้านี้ทำวิดีโอแทบทุกวันเลยนะ พูดง่ายว่ามีคอนเทนต์แบบอย่างใน YouTube อ่ะ ก็เพิ่งลงวิดีโอภายในระยะเวลาแค่1เดือนอ่ะเราสามารถอัพวิดีโอได้ประมาณ 30-40 ตัวหลังจากโค้ชกับโค้ชคนนี้นะ เราเลยให้เครดิตกับงานนี้มากว่าเป็นงานที่สามารถช่วยคนได้จริง
ว้าว อืม
พาคนไปต่อได้จริงปลดล็อกศักยภาพได้จริง มันเขาทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดอะไรได้หลายๆอย่างโอเคแน่นอนละอันนี้คือเขาเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จ มีอีกคำแนะนำนึง นั่นก็คือการหาความ success จากอาชีพเดิมเหมือนที่เขาบอกว่าวันนี้ ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยประสบความสำเร็จด้านไหนเนี่ยคุณไม่สามารถพาคนอื่นไปถึงจุดนั้นได้หรอกอันนี้เป็นวิถีของผู้นำผมขอยกตัวอย่างเนาะอย่างโค้ชที่ผมเคยโค้ชด้วยเนี่ย
อืม ใช่
เคยอดีตเคยเป็นพนักงานประจำที่สามารถทำรายได้หลักแสน ซึ่งผมก็เป็นพนักงานประจำ ต่อมาพอเขาประสบความสำเร็จด้านการเป็นพนักงานประจำเขาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็สามารถสร้างรายได้ที่ cover งานประจำแล้วก็ออกจากงานประจำได้ จนเขารู้สึกว่าความท้าทาย ในสิ่งที่คนทั่วไปทำอยู่เนี่ยเขาสามารถไปต่อได้อีกเขาจึงไปเรียนโค้ชพัฒนาตัวเอง ไปเรียนจากเมืองนอกมีใบ cert ทุกอย่างถูกต้องหมด แล้วทั้งหมดเนี่ยพอผมได้รู้จักเขา มันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมเป็นพนักงานประจำผมอยากเริ่มต้นธุรกิจตัวเอง ผมบอกเลยว่าถ้าผมจะต้องการใครสักคนมาโค้ชต้องคนนี้แหละ เพราะอะไรเพราะมันตรงกับสิ่งที่ผมเป็นอยู่ แล้วผมรู้ว่าเขาเคยไปณจุดนั้นมาแล้วแล้วปรากฏว่าระหว่างที่โค้ชเป็นไงรู้ป่ะ เขาสามารถพูดได้หมดเลยเขาตอบได้หมดเลยว่าอะไรที่ผมเคยเจอมามันเป็นสิ่งที่เขาเจอมาหมดแล้วไง
อืม
เขาเข้าใจอ่ะเขาแบบ
เหมือนเขาเห็นชีวิตเขาในอดีต
โอ้ เขาเข้าใจเราไปหมดพอเขาเห็นชีวิต
เห็นปัญหาของเขาในอดีต
ใช่มันทำให้เขาสามารถพาเราไปต่อได้ง่ายแล้วเราก็เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจนึกออกไหม
ตัวเราเองนะเราก็แบบติดตาม โค้ชเยอะมากนะครับแล้วก็เราให้ค่าของโค้ชนะค่าของโค้ชในประเภทที่เอ็กบอกก็คือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับว่าเขาสำคัญมากอันนี้คือถ้าเกิดเขาลงมือสอนในสิ่งที่แบบเขาต้องการจริงๆเพราะโค้ชเนี่ยต่างกับครู
อืม
ครูเนี่ยอาจจะแบบนำความรู้บางเรื่องเข้ามาสอนแต่โค้ชเนี่ยต้องทำให้คุณไปถึงปลายทางที่ต้องการ
อืม
อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบโค้ชเนี่ย ให้ชีวิตใหม่ของคนได้เพราะฉะนั้นนะครับให้คุณคิดไว้ก่อนเลยว่าคุณทำหน้าที่เนี่ย ได้มีคุณค่ามากและคุณค่าของคนสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้